ปลาหมึกทอดกระเทียมแนะนำให้สั่งแบบไม่ชุบแป้งฉันบอกเลยนะพ่อค้าร้านนี้เหมือนขี้เกียจหั่นของปลาหมึกหนึ่งตัวหั่นแม่งสองทีประโยชน์มาตกอยู่ที่คนกินค่ะ
ชิ้นเบลเลอร์เลย
เออ
คำใหญ่แน่นเต็มคำโทษนี่ปลาหมึกหรือวงแหวนดาวเสาร์คะ
แน่น ๆเลย
มันเป็นร้านอาหารตามสั่ง
อา
ริมทางที่เขาได้ฉายาว่าเหลาริมทางครับทุกคนครับ
อ๋อ
เออแดดร้อนไม่ร้อนมันก็ดูสีป้ายเอาแล้วกัน <laughs> มาถึงแล้วครับทุกคนครับป้าต้อยท่าพระจันทร์อาหารตามสั่งสายหนึ่ง
อา ครับผม
หลักๆเขาจะเป็นพวกเมนูซีฟู้ดนะ
อา ใช่
ที่ดูเป็นแบบเมนูจุดเด่นจุดขายของป้าต้อยเขาคุณดูปลาหมึกดิให้ดู ทุกคน <laughs> คุณดูปลาหมึกชิ้นนี้
ก่อนจะพูดอะไรดูคิวก่อนแล้วกัน ฉันจะมาลองให้รู้เองว่าอุปทานหมู่หรืออร่อยจริงเหมือนพ่อค้าจะรู้ว่าฉันลบหลู่อะไรอยู่ในใจ ควงกระทะโชว์ใหญ่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ ขออนุญาตให้ดูของกินตรงหน้าอละอลังจนลืมไปว่านี่คือร้านริมทางเป็นเพิงๆนะจ๊ะริมถนน เมนูเนี้ยสั่งตามเขาเห็นลงทุกโต๊ะกุ้งพริกเกลือคุ้มไม่ไหวอาการมันอร่อยจริงว่ะคือกุ้งเอาไปชุบแป้งทอดก่อนแล้วคือกินได้ทั้งตัวกระเทียมก็กรอบกุ้งก็กรอบสิ่งนี้แหละที่เรียกว่ากรอบยันเงาหายใจยังไม่ทันทั่วท้องมาให้พี่สู้อยู่ตรงหน้าปลาหมึกทอดกระเทียมแนะนำให้สั่งแบบไม่ชุบแป้งฉันบอกเลยนะพ่อค้าร้านนี้เหมือนขี้เกียจหั่นของปลาหมึกหนึ่งตัวหั่นแม่งสองทีประโยชน์มาตกอยู่ที่คนกินค่ะ
ชิ้นเบลเลอร์เลย
เออ
คำใหญ่แน่นเต็มคำโทษนี่ปลาหมึกหรือวงแหวนดาวเสาร์คะใหญ่เต็มคำชัดเจนแบบ
แน่น ๆเลย
สี่ เค แม่ค้าบอกเมนูในร้านนับจริงๆมีเกินร้อยเมนูค่ะสมแล้วที่เขาเรียกกันว่าร้านเหลาริมทางนี่คือดาวดวงใหม่บนถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งค่ะเธอป้าต้อยท่าพระจันทร์สายหนึ่งวันแวะไปไหนหยุดเดี๋ยวบอกเองคำเตือนอย่าไปตอนหิวเพราะคนเยอะมากรอนานจริง
เปิดหนึ่ง วัน
ร้านดังอีกแล้วทุกคนครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ครับทุกคนครับเราอยู่กันตรงเส้นพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับผม
อ่าเมื่อกี้นี้เพิ่งถ่ายคลิปข้าวแกงบุฟเฟ่โคโยตี้เสร็จ
อา ใช่
ปลาดุกมี
อ่า
หอย
เฮ้ยหอยอะไรเนี่ย
นะ
เอ่อพี่เจ้าของร้านไปไหนชุดเมื่อกี้ไปไหน
<laughs> แล้วดูดิพอพี่มาเนี่ยมิดชิดมาก
ชุด เฮ้ยมันไม่ได้ น้องมันเต้นไม่ได้ไอ้บ้า
อะ ไม่ได้เหรอ
เออมารยาทไม่ดี
สายตาคุณมองอาหารเหรอ
ถ้ามองนมฮะ
มุ่งมากเลย
กะเพราใหญ่เลยเอ้ยกะเพราเยอะดีนะ
คือ คือมุ่งมั่นมากเลยพี่ต่อมาแล้วนะ
มาแล้ว
คลิปนั้นน่ะกว่าไอ้เบนซ์จะตัดก็น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
กว่าทุกคนจะได้ดูน่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าคลิปนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวผมตัดลงวันนี้เลย แล้วผมตัดเองทีมงานไม่มีแล้วนี่
อ๋อ
<laughs> นั่งตัดเองนะครับผมก็เลยไหนๆเรามาแถวพุทธมณฑลละ
อืม อา
แล้วก็ไปเจอร้านนี้ครับทุกคนครับนี่อย่างที่ให้ทุกคนได้ดูกันมันเป็นร้านอาหารตามสั่ง
อ๋อ อา
ริมทางที่เขาได้ฉายาว่าเหลาริมทางครับทุกคนครับ
อ๋อ
แล้วก็หลายๆช่องมาถ่ายก็จะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเมนูซีฟู้ดแบบให้โคตรเยอะราคาประหยัดอ่าเขาชื่อว่า ร้านป้าต้อยท่าพระจันทร์
หมู่หรือ
เออร้านป้าต้อยท่าพระจันทร์สายหนึ่ง
อา
เห็นพี่เขาถ่ายให้ดูป่ะคุณ
พ่อค้าจะรู้ว่าฉันลบหลู่
เห็นอยู่นะ
ไอ้เหี้ยชิ้นอย่างเงี้ย
อะไรอยู่ในใจควงกระทะโชว์ใหญ่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ
เนี่ย ชิ้นเบิ่มๆเลยเนี่ยเนี่ย
โอ้โฮ
ขออนุญาตให้
เนี่ยเนี่ยปลาหมึกเนี่ย
เออ
ชิ้นเบิ่มๆเลยอะเทียบกับจานนะคุณดูดิ
อา
อันนี้คือทีเด็ดของป้าต้อยท่าพระจันทร์ครับทุกคนครับเนะเมนูเขาอัปเกรดขึ้นมาจากร้านอาหารตามสั่งทั่วไปครับทุกคนครับเป็นระดับแบบเหลาหรือว่าเป็นพวกสวนอาหารแล้วนะ
อา ใช่ ๆ ๆ
อาหารเลเวลนี้นะมีร้อยกว่าเมนูครับป้าต้อยเขาก็จำไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับไหนๆเราอยู่ตรงเส้นพุทธมณฑลสายหนึ่ง
ครับผม
วันนี้ขอมาทดลองหน่อย
เอาสิ
ว่าอุปโลกกันไปเองหรือเปล่า
อา
อุปทานหมู่กันเปล่า
อา
ใช่ไหมมันถึงกับระดับที่คนเขายกย่องกันว่าเป็นเหลาริมทางจริงหรือเปล่า
อา นั่นน่ะสิ
นะไปลองไหมคุณลองหน่อยไหมร้านป้าต้อย
ไปๆๆ ครับผม
ท่าพระจันทร์พุทธมณฑลสายหนึ่งถ้าใครจะตามมานะ location ง่ายๆเลยคืออยู่ใกล้ๆโรงเรียนอะไรเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โพธิสาร
ข้างหน้านี้คือโรงเรียนโพธิสารครับเห็นว่าหลังคาแดงๆ
อา
อ่าหลังคาแดงๆข้างหน้าคือโรงเรียนโพธิสารครับทุกคนครับโพธิสารพิทยากรอะไรสักอย่างเมื่อกี้นี้ผมอ่านภาษาอังกฤษไวๆเมื่อกี้ครับผมไปแม่คุณ
ครับผม
อีกไม่อีกประมาณชั่วโมงครึ่งร้านป้าแกปิดแล้วแล้วเขาบอกคนเยอะด้วย
อานั่นน่ะสิ ใช่
ไปดูหน่อยว่ารสชาติจะเป็นยังไงไปฮะไปฮะเดี๋ยววันนี้ชิมกันให้ดูครับสำหรับร้านป้าต้อย ไปฮะทุกคนครับร้านป้าต้อยอยู่ข้างหน้านี้
อา
ครับผมโรงเรียนนี่อยู่ข้างหลัง เดินห่างกันได้นะห้าร้อยเมตรอะ
ครับ
ถ้าเดินก็ <laughs> ก็ชุ่มอะ
<laughs>
ก็ชุ่มพอสมควรนะสังเกตง่ายๆเลยคือร้านป้าต้อยแกจะเป็นแบบไม้ๆนะ
เออ อา ใช่ ๆ
ไม้ๆเพิงๆแล้วก็มองเข้าไปในร้านคนจะเยอะอยู่ตลอดเวลา
ใช่ เออ อุ๊ย
แดดร้อนไม่ร้อนมันก็ดูสีป้ายเอาแล้วกัน
<laughs>
มาถึงแล้วครับทุกคนครับป้าต้อยท่าพระจันทร์อาหารตามสั่งสายหนึ่ง
อา ครับผม
อ่า keyword เยอะเหลือเกิน
โอ้โฮ
ครับผมนี่ครับถึงแล้วฮะทุกคนครับร้านที่ได้ฉายาว่าเหลาริมทางนะ
เออ ครับผม
นี่มองเข้าไปในร้าน บรรยากาศเหมือนที่เราดูมาไหม
โอ้โฮ เหมือนเลยนะ
ไม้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 เพิงๆ
เออ
แล้วก็คนเยอะๆ
ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะถูกสเปคป่ะไปไหมคุณเข้าร้านไหม
ไปๆครับไป ๆ
เพราะว่ายืนพูดอยู่ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรขึ้นมาหรอก
เดี๋ยวก็ชุ่มแย่เลยเนี่ย
นี่คุณดูเมนูเขาดิ
เออ
นี่เขามีแบบรวบรวมนะ
โอ้โฮ
รวบรวมสั่งตามรีวิว ทุกโต๊ะต้องมี
เออ
ขายดีอันดับหนึ่งครับทุกคนครับเนี่ย เป็นกุ้งชุบแป้งทอดคั่วพริกเกลือ
อ๋อ
ขายดีอันดับหนึ่งเนาะแล้วก็ต้มยำทะเลปลาหมึก
ครับผม
เนี่ยปลาหมึกผัดกระเทียม
อา
กุ้งทอดซอสมะขามอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยหลักๆเขาจะเป็นพวกเมนูซีฟู้ดนะ
อา ใช่
ที่ดูเป็นแบบเมนูจุดเด่นจุดขายของป้าต้อยเขา ส่วนใหญ่จะเป็นเมนูซีฟู้ดครับ
ครับผม
แล้วก็ซีฟู้ดของที่นี่เลยที่เด่นๆเลยคือชิ้นใหญ่ให้เยอะในราคาไม่แพงครับทุกคนครับ ลองไปคุยกับป้ากันไหม
อา ได้
แกจะว่างมั้ยวะดูดิ
วุ่นวุ่นตลอดเลยนะ
วุ่นเลยนะ
นี่โดนดุไปทีหนึ่งบอกว่าช่องอื่นเพจอื่นเขามาเขานัดมาสิบโมง
เออ เออ
อันนี้มาจะปิดร้านอยู่แล้ว
โอ้โฮจะปาไปบ่าย จะบ่ายสามแล้ว
อาต้าจ๋าสวัสดีครับสวัสดีครับว่างคุยกับหนูนิดนึงไหม
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ
อ่าเมนูของที่ร้านราคายังไง
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
ถ้าบวกไข่ก็อีกสิบบาท
อา
เริ่มต้นที่เจ็ดสิบบาท
ใช่
ราดข้าว
ราดข้าว
ถ้าเป็นพวกหมูอ่ะ
หมูไก่ก็ห้าสิบบาท
อ๋อราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทคุณ
ครับผม
แต่ถ้าสมมติเป็นซีฟู้ดคือเจ็ดสิบบาท
ใช่
แล้วถ้าเป็นกับข้าวอ่ะครับแม่หนึ่งร้อยสามสิบบาท
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างกุ้งคั่วพริกเกลืออย่างงี้
ถูกต้องร้อยสามสิบ
เป็นกับข้าวได้กุ้งกี่ตัว
เอ่อ ปกติเราจะใช้ตัวใหญ่ถึงใหญ่มาก
อ่า
ห้าตัว
อืม
ถ้าย่อมมาหน่อยก็หกตัว
ห้าตัว ห้าตัวหกตัวในราคาร้อยสามสิบบาทคุณ
ใช่
โอ้โฮ โอเคนะ
คุณไปกินตามพวกภัตตาคารสวนอาหารนี่ต้องสองร้อยกว่านะใครจะมานะมากินตามอันนี้คือแม่แนะนำเลยนะ
เออ โอ้
ค่ะ
ต้มยำ
กุ้งคั่ว
กุ้งคั่วพริกเกลือ
ปลาหมึกกระเทียม
ปลาหมึกกระเทียม
อือฮึ ปลา
อา
ปลาหมึกไข่เค็มปลาสามรส
สามรส อือฮึ
กุ้งทอดซอสมะขาม
ใช่
สปาเกตตี้ white sauce
โอ้โฮ ริมทางจริงเหรอเนี่ย
ร้านแบบนี้ครับทุกคนครับมีสปาเกตตี้
อา
white sauce ขายอ่ะ
ครับผม
ไม่ธรรมดานะ
อาใช่
ถ้าเปรียบเทียบกับพวกหนังจีนก็ต้องแบบจอมยุทธที่ไปหลบตามหมู่บ้านอ่ะ
อา นั่นน่ะสิ
แบบยอดฝีมืออ่ะ
เออปลอมตัว ปลอมตัวหน่อยอะ
เออปลอมตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองชิมกันครับทุกคนครับสำหรับร้านนี้ป้าต้อย
ครับผม อา
ท่าพระจันทร์สายหนึ่ง
โอ้โฮ
ของแท้
โอ้ ของแท้ <chuckles> เออ
ซีฟู้ดแท้ๆนี่ครับทุกคนใครจะไปคิดว่าอาหารหน้าตาแบบนี้
เออ เออ อา
จะมีขายในร้านประมาณนี้นะสเกลประมาณนี้นะ
โอ้นั่นน่ะสิ เออ
นะครับผมอันนี้คือเหลาริมทางของแท้ครับทุกคนครับ
ครับผม
เนี่ยคุณดู
โอ้โฮ
คุณดูปลาหมึกดิให้ดูทุกคน
โอ้โฮ
<laughs>
ปกติกุ้งจะตัวใหญ่นะ พอเวลามีมีงานที่ไรนะ กุ้งไม่รู้มันแพ้หรือไง กุ้งหดตัวทุกที
ไหนอะแม่นี่หดแล้วเหรอ
ใช่ ปกติกุ้งที่ร้านจะตัวใหญ่กว่านี้นะ
ปกติจะตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้หดแล้ว
ใช่
ทุกคนครับนี่ให้ดูแม่บอกว่าวันนี้เอ๊ะทำไมวันนี้กุ้งตัวเล็กวะ
เออ อา โอ้โฮ โอ้โฮ
เอ๊ะหงุดหงิดเว้ยหงุดหงิดว่ะกุ้งตัวเล็กเว้ยคุณดูดิ
<chuckles> โอ้โฮ เบ้อเริ่มเทิ่ม
เหี้ยล้นช้อนอ่ะคุณกุ้งไซส์ขนาดนี้ครับทุกคนครับเนี่ยทุกอย่างนะทุกเมนูนะ
เออ เออ
คุณภาพเดียวกันครับทุกคนนี่
โอ้โฮ
ทุกเมนู
โอ้โฮ ใหญ่จัดเลยอะ
ไซส์เดียวกันหมด
เออ
มาลองดูราคาไหมของที่ร้านนี้เนี่ยไม่ซับซ้อน
ครับ
ก็คือถ้าเป็นราดข้าวแบบนี้ราดข้าว ราดข้าวหมูไก่เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
อา
นะครับผมถ้าเป็นพวกทะเลซีฟู้ดก็คือ เจ็ดสิบแปดสิบบาท
ครับผม อา
ได้จานขนาดนี้อย่างที่เราถืออยู่ตรงนี้กะเพราหมูห้าสิบบาทแต่ถ้าสมมติเป็นกับข้าวแบบนี้ครับทุกคนครับ
โอ้โฮ
เป็นกับข้าวราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อา
อ่าอันนี้หมึกทอดกระเทียม หนึ่งร้อยสามสิบบาทนี่
ครับผม
ราคาโคตรดีครับทุกคนครับราคาโคตรดี
ครับ
มาลองชิมรสชาติไหม
อา ใช่
ลองชิมรสชาติไหมผมเริ่มจากตัวถูกสุดก่อนไหม
โอ้โฮ จัดมา
ตัวนี้ตัวนี้ตัวถูกสุดก่อนเลยตัวนี้คือกะเพราหมู
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูครับทุกคนครับตัวนี้ถูกสุดราคาห้าสิบบาทกินป้าต้อยได้แล้ว
เออนั่น
ทุกคนครับนี่แล้วหมูไม่น้อยนะ คุณทำเป็นเล่นนั้นหมูโอเคนะลองชิมครับทุกคนครับกะเพราหมูสับราคาห้าสิบบาท รสชาติสดใหม่แบบร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่งมันจะมีความหอมเพิ่มเข้ามา
อืม อาใช่
กะเพราข้าวแกงมันจะเป็นรสชาติกะเพราโรงเรียนแต่นี้คือ
อา
รสชาติจะมีความหอมมีความเผ็ดจัดจ้านตามแบบฉบับของร้านอาหารตามสั่ง
อา ครับ
นี่นี่
อืมหนูชอบรสนี้นะ
เนี่ย
อืม
อร่อยเลยแล้วผัดมาแห้งๆนะคุณเลย
อืม ใช่ โอ้โฮ
ผัดมาคือมีแค่ความชุ่มของน้ำมันนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีอะไรใส่มานะ
เออ
ห้าสิบบาทเป็นราคาอาหารตามสั่งที่แบบโคตรดี
อา
สำหรับรสชาติแบบนี้นะห้าสิบบาทครับทุกคน อื้อหือ ต่อไปผมอยากลองอันนี้
กุ้งคั่วพริกเกลือ
กุ้งคั่วพริกเกลือ
กุ้งคั่วพริกเกลืออันนี้ขายดีอันดับหนึ่งของเขานะ
อา
กุ้งคั่วพริกเกลือทอดมาอย่างเงี้ยผมว่ากินได้ทั้งตัว มีความหวานของซอส
ใช่
อืม
แล้วก็หอมพริกกระเทียมทอดมาแบบแป้งก็ไม่ได้หนา
ครับ
แล้วก็ไม่ได้บางจนเกินไปแต่มีความกรอบสามารถกินได้ทั้งตัว
อา
กินได้หมดเลยเนี่ยหัวกุ้ง
ใช่แล้วมันเข้าเนื้อไปหมดเลยอะ
หัวกุ้ง
อืม
อือหือ รสชาติจัด รสชาติจัดเครื่องถึง
อา
ต่อไปผมลองดูนี่ไปกุ้งต่อกุ้งทอดซอสมะขาม ก็ตามระเบียบนะ
อา
มีกุ้งทอดมีหอมเจียวโรยแบบนี้นี่ซอสมะขาม
โอ้โฮ
ความหนืดประมาณนี้นะทุกคนนะ
หนืด ๆนะ
อืม เฮ้ยตัวซอสมะขามดี
อืม
เปรี้ยวหวานเค็ม
ใช่
แล้วก็กลิ่นของไอตัวหอมเจียว
อืม
อา
ตัวกุ้งกรอบทั้งตัวกินได้ทั้งคำเต็มคำข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
อา
ต่อไปอันนี้เลย บอกเอาชิ้นใหญ่ๆให้เมียเลย
โอ้โฮ
เผื่อมันกินแล้วมันติดคอไปเลยไงนี่ นี่ชิ้นนี้เลย
โอ้โฮ
ปลาหมึกกระเทียมครับทุกคนครับหมึกทอดกระเทียม
มันใหญ่ไปอะ
เออ
ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ถ้ากูตายกูก็จะมาหลอกมึง
ลองดูเผื่อได้ก็ลองดูก่อน นี่
อา โอ้โฮ
มาดูครับ ทุกคำมีความเสี่ยง
เออ
หมึกทอดกระเทียมทั้งคำลอง หอมกระเทียมมาก
อา
หอมกระเทียมเจียวตัวซอสหวานๆเนาะ
อืม
เค็มๆหวาน
แต่อร่อยมาก
ๆอืม ชอบอย่างหนึ่งคือมันกินเล่นได้หมดเลยนะรสชาติมันไม่ได้จัดจนเกินไป
อา
มันสามารถกินเล่นได้กินกับข้าวดี อีกหนึ่งเมนูปลาหมึกครับทุกคนครับ
โอ้โฮ
ตัวนี้คือปลาหมึกผัดผงกะหรี่
โอ้โฮ
ครับผมผัดผงกะหรี่ของแม่จะเป็นสไตล์แบบไทยๆนะ
เออ
มันไม่ได้สไตล์แบบไข่ข้นๆจีนๆแบบนี้นะคนละสไตล์นะลองทุกคนปลาหมึกผัดผงกะหรี่
ใช่
มีความหวานเข้ามาอ่าไข่ไม่ได้เยิ้ม
ไข่อะไม่เยอะมากไข่ไม่เยอะ
อา
อืม
แล้วมีความหวานแบบกินกับข้าวง่ายๆอย่างนี้
ใช่กินกับข้าวง่าย
นะอร่อย ตัวนี้ก็รสชาติดีครับทุกคนครับนี่
อา
แล้วก็แล้วเราโดดมาตัวนี้ไหม
อาโอ๊ย
ตัวนี้ต้มยำหนึ่งร้อยสามสิบป่ะ ร้อยสามสิบบาทลองนี่ไหมคุณ
อา ต้มยำ
มีปลาหมึกมีกุ้ง
สองตัว
กุ้งสองตัว กุ้งมีสองตัวครับทุกคนครับ แล้วก็ปลาหมึกนี่
โอ้โฮ มีหลายอยู่นะโอ้โฮเยอะเลยอะ
โหเยอะอยู่เยอะละเยอะเลยแหละ ลองชิมน้ำซุปก่อนทุกคน
ๆอืม
เห็นตอนแรกเห็นสีนะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเป็นรสชาตินี้นะ
เนาะ
เออ
ความเปรี้ยวของมะนาวมา
อืม
หวานเค็มเปรี้ยว
อ่าหวานเค็มเปรี้ยว
อา
รสชาติจัด
แต่อร่อยเลย
หวานหวานเค็มเค็มเปรี้ยวๆรสชาติแบบคนไทยเลย
อา
เปรี้ยวหวานเค็มอ่ะ
อันอืมอันนี้เป็นกินได้
อา ไม่เผ็ดมาก
เออไม่เผ็ดมากคือมันมันมันพอดีหมดไปหมดเลยอ่ะ
หืม ไอ้เบนซ์ลองดิ
อา
ลองแบบไม่เคี้ยวดิ คุณดูปลาหมึกชิ้นนี้
โอ้โฮ
ใครจะรู้กับมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยยืนยิ้มอยู่หลังกล้อง
<laughs> อ้าว
เต็มปากเต็มคำนะ
มันปากเลย
เต็มปากเต็มคำแล้วปลาหมึกอ่ะเด้งยังมีความเด้งเด้งสู้ฟันสู้ลิ้นอยู่
อา ใช่
ครับผมรสชาติต้มยำโคตรดีเปรี้ยวหวาน
โอ้โฮดี ดีเลยอะ
เปรี้ยวๆหวานหวานเนี่ยมันจี๊ดจ๊าดอ่ะเป็นรสชาติแบบจี๊ดจ๊าดเลย
หอมมะนาวเลยอะ
อา
โคตรจี๊ดจ๊าดเลยหอมมะนาวครับทุกคน อืมอร่อย ต้มยำรสชาติดี ไปทั้งตัวเลยคุณไปทั้งตัวเลย
นะ
อ๋อกินได้ทั้งตัวเลย เมิบ น้ำซุป <laughs> เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลย
อร่อยเลยเนี่ย
ตัวเนี้ยนะ
<coughs> ใช่
ไอ้เหี้ยต้มยำนี่มาก็ต้องสั่งจริงว่ะแม่งเด่นที่มะนาวเปรี้ยวๆหอมมะนาวมากอะต้มยำ โอ้โห
ไอ้นี่
โป๊กระเทียม
ไอ้นี่อยู่เป็น <chuckles> โอ้โฮ
ล่อหนวดล่อหนวดล่อหนวดแล้วโป๊กระเทียมมา
อื้อฮือ
หวานหอมเค็มคำแรกจะได้หวานก่อนแล้วก็หอมตามเลยหอมกระเทียมเจียวมาเลย
หวานมาก่อน ของตาม เค็ม ๆ ปนเค็มมาหน่อย
แล้วก็เค็มตามมานิดนึง
ใช่
อร่อย
ดีพี่
รสชาติดีครับทุกคนครับเป็นรสชาติร้านอาหารตามสั่งที่เราไม่ได้เจอในร้านอาหารตามสั่งทั่วไปแน่ๆแล้วก็ร้านที่บรรยากาศแบบนี้ ไม่ได้มีรสชาติแบบนี้แน่ๆครับทุกคนครับ
ใช่ครับ
อ่าร้านเปิดปิดกี่โมงครับถ้าใครมากินแม่
แปดโมงถึงแปดโมงครึ่ง
แปดโมงมากินได้แล้วข้าวเช้ากินได้เลยแปดโมงจนถึงสี่โมงเย็น
อา ครับ
มีวันหยุดไหมแม่
วันหยุดแล้วแต่เพราะว่าถ้าเขาไม่เหนื่อยเขาก็ไม่พักถ้าเหนื่อยปุ๊บเขาหยุดเลย
หยุดทุกวันที่เหนื่อยครับ
อา <laughs>
อร่อยมาก
อร่อยครับ อร่อย
อร่อยเนอะ
เออ
ไม่ได้ยินอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
ใช้มือถือทานเอาเดี๋ยวพี่ไปแล้วลูก
เออ เออ <laughs>
พี่ไปแล้วพี่ไปแล้วก็ใครดูแล้วชื่นชอบฝากกดติดตามให้ด้วยครับทุกคนครับแล้วก็ใครที่ดูแล้วอยากตามมากินตามมากินได้เลย
ครับผม อา
เอาคร่าวๆประมาณนี้ครับวันนี้เราไปกันก่อนดีกว่า
ครับผมไป
ไอ้เบสมันต้องกลับไปโหลดการ์ดอีก
นั่นน่ะสิ
โอ้นมเต็มร้อยยี่สิบแปดกิก
โอ้โฮดูทั้งวันเลยวันเนี้ย
นมประมาณร้อยกิกอ่ะ
<laughs>
โอ้ยตัวนี้
เออ
ให้ให้ไปตัดด้วยไม่เอาไปโตกนะไอ้เหี้ย
เออ <laughs> <laughs>